สวัสดีครับ คุณกำลังชมเกม Minecraft นะฮะ ในรายการไม่รู้ กับแขกรับเชิญท่านไก่เอ็ก
เฮ้ย
สวัสดีครับไก่เอ็กครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม้ไปครับ
ผมกำลังจะครับเอามาขุดหินอยู่แป๊บนึง จะขุดหินเอาไปทำเป็นแอค ตัดมาให้ได้คนละ64อันนะ
โอเค
เท่านี้ก็จะสร้างบ้านได้แล้ว
โอเค เราทำเป็นบ้านเล็กๆก่อนได้ไหมบ้านกระโหลกกระลัวก่อน
ไม่ได้
เอา
ต้องรู้อยู่หรูดีมีระดับเข้าใจใช่ไหม
<coughs> ทรายไม่มีอะไรก็ไม่มี
ทำไมอะก็หาดิทรายก็มีเดี๋ยวไป
วัวอยู่ข้างหลังอะเพียบเลย จะฆ่าวัวเนื้อ
ถ้าลง slash spawn นี้ได้ไหม
ทับสปาวไม่ได้ นอกจาก set home ยังไม่ได้ปักลงปักอกปักจิกเออ
TP TP ได้ปะ TP ได้ปะก้าว
เอาพี่ ไปนึงไปนึง ฆ่าวัวอยู่ E ไฟ X
TP ได้ไหมอะก้าว
แป๊บนึงขอลองหน่อย slash tp กาย x ก้าน x ไม่ได้ ก็เหมือนเล่นปกติแล้วอะแต่แค่มีสองคน ไออีก ทำอะไรอะโห พี่กายมาดูต้นไม้นี้ดิ กล่อง crafting table อยู่ไหนพี่กาย อ๋ออยู่นู่นใช่ไหม
เดี๋ยวขอครับไอ้นั่นก่อน
ขอขวานคราฟขวานเพิ่มให้ด้วย
โอเค
ขอคราฟเองดีกว่า
ไปขุดหินมาหน่อยดิ
คราฟเองคราฟเอง เดี๋ยวคราฟเอง
ก้าวเอาไปอยู่ข้างหลังก้านอ่ะ
เอา
อยู่ข้างหลังก้าน
โอเคขอบคุณ
ตัดแค่ต้นโอ๊กนะก้าน
ต้นโอ๊คเท่านั้นเหรอ ต้นเบิร์ดไม่ได้ด้วยเหรอ โอ๊ยแหลก
ไม่ได้ไม่ได้
เสียงพัดลมอะ เสียงอะไรอะ เออเออ
พัดลม
เออ เออ
หายัง
หายแล้วหายแล้ว
ขึ้นจากหูคุณ ด้วยเซิร์ฟเวอร์ด้วยเล่นด้วยก็ค้าง
ก้าวของก้ามเครื่องก้ามแหลกปะ
ไม่ ไม่แล้ว ไม่แล้ว ตัดต้นใหญ่ก่อนเลย
ตัดไม้ให้ได้คนละ64อันก็ถือว่า
โอเคโอเค
ก็จะปิดแอร์แล้วนะครับ
เออ
นะ5:30แล้ว
เราจะเป็นพวกตัดไม้ทำลายป่า
มี pickaxe หรือเปล่าเจอถ่านแล้วอ่ะ
มีแต่เป็น pickaxe ไม้เอาปะล่ะ
เออ พี่กายอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ยมาเจอที่กล่องครับ
โอเค โอเคเห็นละเห็นละเห็นกันละ pickaxe ไม้เอาปะล่ะ
เออเอาน้องก็เจอถ่านเจอหินเจอเพียบเลย
ไอแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล เจอแอปเปิล
สนุกเลยเล่นกันสองคน
เดี๋ยวไปตัดไม้ให้ได้64อันเองแล้วกันนะ
โอเค
เป็นเจ้าหน้าที่เหมืองให้แล้วกัน
โอเค
แหลกมากเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลงเหมืองแล้วกัน
ของพี่กายไวกว่านี้เยอะเครื่องนู้น
ได้ด้วย
อันนี้แหละธรรมดาสำหรับนกอะ แป๊บนึง
โอเค ต้นไม้ใหญ่ sapling เพียบ
ถ่านเพียบเลยพี่กายมาดูดิ
เออแต่ sapling นี่ก็เจอเพียบเหมือนกันนะ ต้ามีของกินเปล่า
ฮะอะไรนะ
มีของกินหรือเปล่า
เออมีแอปเปิลอยู่หนึ่งลูก พี่กายก็มีไม่ใช่เหรอเนื้อวัว
ใช่โอ้โห sapling ได้เป็น12อันแล้วโอ้โห
พี่กายถึงเลข10นะ ถึงเลข10นะพี่กาย
โอเค
ไปเจอวัว ได้ละเนื้อ
โอ้ย
พี่กายมาตัดไม้ต้นนี้ดิ
ทำไมอ่ะต้นใหญ่เหรอ
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เห็นละเห็นละ
เดี๋ยวไปเจ้าหน้าที่เหลืองให้เองเอาขวานไป ขวานหินโอ้โห เอาขวานอยู่นี่
นี่ขวานไม้ใช่ปะ
เออ
ขุดหินมาให้หน่อย
ฮะ
ขุดหินมาให้หน่อย
โอเคเอากี่อัน
หิน
เอากี่อัน
มาเท่าไหร่ก็ได้จะมาทำเตาหลอม
เออโอเคเตาหลอมต้องใช้8อันแต่น้องก้ามี9อันอะ อ่ะ
โอเคได้ไหมคุณละ เปิด
นี่อยู่ข้างหลัง
โอเคโอเค
อยู่ข้างหลัง
แล้วแป๊บนึง โอเคไหนอะ
อยู่นี่
โอเค หาคนที่สร้างบ้านได้เลยจะมีไม้พอ อาก้าเอาไม้ไว้2ชุด
อ่ะพี่กายมี2ชุดแล้วเหรอ
3 4ชุดแล้ว มาเร็วก้า มานี่มานี่มานี่
เอาฮะ
มานี่มานี่
โอเคโอเคฮะ
เนี่ยนู่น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 
คุณ ขุดตรงนี้ออกขุดตรงนี้ออก แล้วกระจกอ่ะพี่กายกระจก
เดี๋ยวไปออกสำรวจเอง
นี่ไง มีทะเลน้ำแข็งอยู่
แจ๋ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอไปเอาของครับไปเจอแอปเปิ้ลอีกละ
เดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวก็จะไปลงปลั๊กอิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาอีกเหรอ
เออไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วก็ได้ก็ได้เอาแบบธรรมดาแหละ
แปลว่าดีละแหละ นี่ไงตรงนี้พื้นที่ว่าง หญ้าเยอะถอนหญ้าก่อน เอาซีดมา
เดี๋ยวขอเก็บหินก่อน
เรื่องสร้างบ้านอะไร
ฮะ
อยู่ก็สร้างเลยไม่ได้เหรอ
เออเดี๋ยวขอเก็บหินก่อน
อ๋อเก็บไปสร้าง
เร็วสร้างบ้านก่อนมืด
มืดแล้วแหละ ทำเซ็ตเช้าเออลืมไปว่ามันไม่ได้
เดี๋ยวก็ทำให้
ไม่มีชีส
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ยมี ไม่มีไม่มี
อะไรอะ
ไม่มีไม่มีแล้วก็ไม่มีท็อตด้วย ถ้ามีถ่านวะ
มี12อัน
นั่นแหละเดี๋ยวไปค้าสติ๊กให้มีสติ๊กอยู่2
สติ๊กอยู่2ก็ต้องมีฐาน2รวมเป็น8อ่ะพี่กายอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงที่สร้างบ้านอ่ะกำลังสร้างบ้านอยู่
อ๋อเจอละ เสกอะไรไม่ได้เลยนะแกะก็ไม่มี
โอ้ยสร้างผิด
อ่ะ 2
เอาสร้างบ้านเล็กๆก่อนแล้วกัน
แล้วทำไมโหมดครีเอทีฟอ่ะ
เออ
หรือต้องลองถามลองดูให้
มืดแล้วค่ะ
เออมืดแล้วแหละ
ปรับไว้นี่
ครับดาบให้ด้วย
โอเค แล้วกล่องค้าอ่ะอ๋อกล่องค้าอยู่นี่ เดี๋ยวค้าดาบไม้ให้แล้วกันนะ
ดาบหินเดี๋ยวก็เอาหินมา อ่ะ
เอาหินมาเอาหินมา
1 2
เอาสักเอาไปต่อ ปึ๊บ
โอเคมาขอหน่อย ขอบคุณ
ต้องทุกคนต้องมีดาบป้องกันตัวไปหาเอาหินมาให้อีกหน่อยได้ปะ
ได้เพียบเลย น้องก้ามีอีก14อันเนี่ยเกรียนเลย
โยนมาเลยโยนมาเลย2 อัน
ขอไปล่าวัวก่อน เย่ได้มาแล้วเนื้อ เฮ้ยสเกล
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเฮ้ยโห creeper
พยายามป้องกันเอาไว้
อยากให้มาไปบ้านเราได้นี่คือเป้าหมายใช่ไหม อยากให้ตัวอะไรไปบ้านเราได้
creeper
เดี๋ยวไปบูมันให้ดีไหมเนี่ย กล้าไปช่วย
เออก็ดี
ปรับปรุงบ้านต่อเดี๋ยวเร็วกล้าเอาไม้ไป เอาไม้ไปเร็วเนี่ย เออ เดี๋ยวไปกบให้ไม่เป็นไรไม่ต้องอึ้งไม่ต้องอึ้ง นั่นโห บ้าละ ไม่ต้องกบมันละ เออก้าวไปประตูไปด้วยจะมีประตู อ่ะก้าว
ฮะ
ประตู
อยู่ไหน
ประตูหลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เฮ้ย
เออพี่กาย
ฮะ
ปูมันเสร็จแล้วอย่าลืมเอาของมาด้วยนะต้องการของ
อาก้ามเผื่อไปตาย
ขอบคุณ
คาเชฟที่ด้วยเอาเก็บไว้ในเชฟ
เฮ้ย ทำไมบ้านมันเล็กจัง มีขวานไหม
ก็คือโยนให้แล้วไงเนี่ยเทียบเลย
เทียบเลย
ที่อาจจะไม่ปลอดภัยนะ ก็ป้องกันไว้ด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวบุรุษผู้กล้าแห่งเมือง Minecraft เปิดตัวแล้ว
เฮ้ย สเกลต้องฆ่าสเกลก่อนเผื่อคะแนน เอาดิซอมบี้อ่ะ ร้อย ตายแน่เลย นั่นตาย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเราไปเก็บของให้แป๊บนึง ขอดาบหน่อยก้า ดาบ
ขวาน ขวานหิน
ไม่ต้องขวานเอาแค่ดาบอย่างเดียว ไหนมองของ อ๋อนี่ ดาบไปไหนอะ เออเดี๋ยวดาบก็ครับหนึ่ง เดี๋ยวก็จะบูมันให้ถึงเช้าเลยแล้วกันนะสร้างว่าสร้างบ้านเลย จะได้ของเยอะเลย ตรงนี้วัวเยอะ เฮ้ยมีทรายอยู่ข้างล่างด้วย
ขอพี่กายตกอยู่ตรงไหนอะ เฮือระเบิด
ระเบิดไปละ โอ้
เช้ายังเนี่ยเหมือนจะเช้านะ
น่าจะ
ยัง
เดี๋ยว โอ๊ย เฮ้ยได้ละ ไม่วัวก็ฝัน เฮ้ยโห ลงไปก่อน โอ้อะไรอ่ะจะตายแน่เลย ตอนนี้เพิ่มแป๊บโอ๊ย
เป็นไงความยากของโหมด Survival พี่กาย ไม่มีของอะไรมาให้เลย
เฮ้ยยากกว่าแมปอีกอ่ะอ่าฮะ
แมปเขายังพอมีอะไรมาให้นะ
พี่โก้ อ้าวยิงไม่ได้นะ เอ้ยพี่โก้พี่โก้ตายแล้วตายแล้วพี่โก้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 
เสียงพัดลมอ่ะพี่กาย
พี่โก้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พัดลมอ่ะ
เสียงพัดลมเหรอ
เออ
โทษทีโอเค หายัง
หายแล้ว
เดี๋ยวไปคราฟดาบใหม่แล้วก็เอ้ยนี่ไงเจอดาบแล้ว เอาก้ามเอาดาบนี้ไป เอาไว้ป้องกันตัวตอนที่ระหว่างสร้างบ้าน
โอ้พี่กาย
อะไร
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยคนแม่น
ธนู เยอะเลยใช่ไหมล่ะเต็มตัวเดี๋ยว อะไปมีบอลมิวอะ
เฮ้ยจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อาจจะปลูกหญ้าไงอย่างเงี้ย
อ๋อ น้องก้ามีซีด10 อันแล้วเนี่ย
ซอมบี้ NPC ซอมบี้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 อย่างแหละ เละเลยใช่ไหมล่ะ ซอมบี้ เสร็จแล้วก็ตาวัวบ้าง ร้อย
พี่กายน้องก็จะบอกเลยให้พวกเรื่องเอาชีวิตรอดเนี่ยบางอันน้องก้าก็เสกบางอันน้องก้าก็ไม่เสก
แต่อันนี้ไม่ต้องเสกเลยอะเสกไม่ได้เสกจะตายแล้ว อย่านะ ไม่รอด
พี่กายต้องการเนื้อไหม
เฮ้ยขอ ตาย ดาบจะหมดแล้วด้วย
พี่กายไปล่าวัวปะไปล่าวัวปะ จะได้เนื้อ
นั่นดาบหมดพอดีชิบไป
เอาดาบไป
เออ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เอาดาบมาเอานี่มานี่ข้างนอกบ้านข้างนอกบ้าน
เชือกอยู่นี่
โอเค โอเค เดี๋ยวกิน แล้วเลือดเพิ่มหน่อย ฝากเก็บด้วย
เอาพี่กาย เออ Rotten Flesh พี่กายกิน Rotten Flesh ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
แค่ถามดู เห็นพี่กายเมาฤทธิ์ยา
รู้ได้ไง เออใช่
พี่กายมีไม้อีกไหม
จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว
มีไม้อีกไหมไม้จะหมดอ่ะมีเพียบเลย
ไม่มีละเดี๋ยว
มีเต็มตัวเลยพี่กายตอนนี้ไม่ต้องห่วงพี่กายมีเต็มตัวเลย
ก็จัด เออเหรอเดี๋ยวค่อยจัดการไปก่อน จัดการตรงนี้ก่อน คีเพอร์
เช้าแล้ว เอาชีวิตรอดในคืนแรกที่เจ๋งมากวันนี้
หลับไปหลับไป
โอ้ creeper ระเบิดเพียบเลย คุณผู้ชมอยากเป็นตัวอย่างนะฮะทำให้ creeper ระเบิดเยอะ แล้วก็ต้องมานั่งกบหลุม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมไม่กบหรอกแต่ผมจะให้ทุกตัวที่อยู่ใกล้ๆมันตาย จะได้ไม่ต้องเสียแรงดาบข้าว โอ้ยแหละ
อ๋อ ฉลาดเหมือนกันที่ว่า
ลงไปในน้ำได้ แหลกอะ แหลกมากเลย
ไอ้เหี้ย
มีไม้อยู่หนึ่งอะ
ก็เอามาให้หน่อยดิ เอาพี่กายหายอ้าว ไม่ต้องช่างมัน
เดี๋ยว ขอทานหน่อยก้าทาน
ทานกี่อัน
เอาทั้งหมดเลยเอามาเถอะ เฮ้ยเหลือไว้นิดนึงเอาไปทำทอสก็ได้
โอ้โหพี่กายเอาไปหมดแล้วเนี่ย เก็บไว้ด้วยพี่กายครับเชส
ไม่เป็นไร
เอาไปครับเชสไม้ตรงเนี้ย
โอเค
พี่กายน้องก้ามีซี10 อันฝากเอาไปเก็บในเชสด้วย พี่กาย
มันใช้มอดได้ไหม
อยู่นี่ พี่กาย
รู้แล้วแป๊บนึง รู้แล้วแป๊บนึงเดียวเดียว ไปนะคะเช็คแป๊บ
ถ้ามันไม่พอกี่อันขอใหม่ได้นะ ก็มีอยู่เยอะ
เอาพอดีเลย เอาไม้ ก้านดูนะก้านดูนี่ ก้าน เอือ เอือ เอือ
จะตายไหมเนี่ย หาของกินดีๆไป บอกให้ไปล่าวัว
ไม่ตาย เดี๋ยวก็ไปเอาทรายมาก่อนโอ้นี่น้อยเนี่ยเอือตาย
ตายเหรอ
อย่าง
มีสองคน ในเซิร์ฟนี้มีสอง
กล้าบอกใคร
โลกนี้มีแค่สองคน
รู้ได้ไง
ก็นี่ไงกายเอ็กกัมเอ็ก
เออเนาะ กดแท็บดูเนี่ย มาก้ามเอาไหมเดี๋ยวเราจะ เก็บทรายไว้ในเค้กกัน
พี่กายมีกี่อันเนี่ยทรายเนี่ย6อันใช่ไหม
แปดแปด ไปเผาไว้เลยแล้วกันนะ
แก๊สเพนต้องใช้เยอะๆนะ
เอาของกินแบ่งกันอ้าว เดี๋ยวไปแบ่งให้ ส่วนที่อยู่ในเคสของก้ามนะ ส่วนที่อยู่ในเคสของก้าม
โอเค โหยหน่อยเน่
เกิน15 นาทียังก้าม
Creative Mode ลองดู
เปิดยัง
แป๊บนึง
เปิดยังอ่ะ15 นาทีอ่ะ
Create ไม่ใช่ RU ลูก You do not have permission to use this command โอเค
เฮ้ยเจอเหมือง เอาแล้วจะขึ้นยังไงล่ะ
เดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าเหมืองจัดการเอง
ไม่ได้ละจะใช้ ซูอันนั้นสมาร์ทมูฟวิ่ง
อ้าวเฮ้ย
ขึ้นมาละ
ใช้มอดขี้โกงนี่หว่า แถมที่พีไปไม่ได้ด้วยอีพี่กาย ปิดสะพานมูวิ่งเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
อี
ก็ปิดแล้วเรียบร้อยเฮ้ยแล้วก็
โอเคไม้ไม่พอ อ้าวมี64อันดูสิว่าจะพอไหม ช่วยด้วยพี่กายสร้างไม่หมดหรอกวันเนี้ย พี่กายแบ่ง เอ้าพี่กายมาช่วยด้วย
โอเคอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว มีขวานไหมอะก้า
ฮะ
ขวาน
ขวานมี
เอามาหน่อย
เอาไปอยู่นี่อยู่ใกล้ๆเชส
เดี๋ยวก็ไปตัดไม้เพิ่มแล้วกัน64อันไม่น่าจะพอ แป๊บ เออ มี pickaxe ป่ะ pickaxe pickaxe pickaxe
มี pickaxe ไม้อ่ะ
ขอ
ไป
แป๊บ นั่นแหละ มันก็ไปขุดหินมาเพิ่มแล้วกันนะ เพื่อจะได้ทำอาวุธหิน
พี่กายมีหนังวัวไหม
มีอยู่ใน chest มั้ง
มีแต่ถ่าน ในเชฟมีแต่ถ่าน ไปขุดหินมาให้ได้เยอะๆนะน้องข้าจะได้เอามาทำ กายไปขุดหินมาด้วยนะ
ดูแล้ว ให้คนละชุด
ไม้จะไม่พอ
เดี๋ยวให้เอา
พี่กายไม้ไม่พอ
โอเคโอเค รอแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอา แป๊บแป๊บ เดี๋ยวไปครับแอคให้ครับแป๊บแป๊บแป๊บ งานเยอะงานเยอะ โอ้ย แหลก เดี๋ยวดิ พี่จะครับแป๊บนึง ขอไม้เอาไม่ต้องกูมีไม้อ่ะเอาไม้ไป เอาไม้ไป
เอามาแล้ว
แล้วเอา stick มาด้วยเอา stick มาด้วยนิดนึง stick
สติ๊กมี 12อัน
มาสองอันไม้สอง นั่นแหละ อันนี้ให้ชุดก้าวก่อนเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ ปึ๊บสามครับผม
ไม้ไม่พอจริงๆด้วย
โอเคโอเค
ขอไปตัดเพิ่มนะ
เดี๋ยวก้าม เดี๋ยวเดี๋ยว
ขวาน
เดี๋ยว เดี๋ยวครับชุดแป๊บนึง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  ไม่พอ สติ๊กไม่พอเอาก้า เอาไปเลย
เซ็ตเลยเหรอ
เซตเลยให้เป็นเซตเลย
ขอบคุณ
เดี๋ยวก็จบไปครับการเพนให้ก่อนแป๊บนึง ไปตัดไม้เลย
พี่กายมาตัด ฝนตก ขอไปตัดไม้ก่อนนะ
อ่ะฮะ
แบบนี้ซอมบี้มันเกิด
พกดาบไปปะล่ะ
ฮะ
พกดาบไปหรือเปล่า
อะไรนะ
พกดาบไปหรือเปล่า
หืมยังไงนะ
พกดาบไปหรือเปล่า
ดาบพกมา
โอเค ก็ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลยดิแต่ดาบไปจะหมดแล้วอ่ะ
แต่น้องก้ามดาบเต็มเลย <laughs> ก็ครับใหม่ได้นี่ ในเชสมีไม้ต้อง10เอ้ยมีหินต้อง13อัน
เดี๋ยวไปขุด เออเนาะลืม แล้วไม้อ่ะ
ไม้น้องก้ามตัดอยู่เนี่ย
ได้อยู่กันคะดาบได้เพิ่มอีก หนึ่งอัน โอเคเดี๋ยวก็ไปช่วยก้ามค่ะ แต่พี่แอคก็จะหมดแล้วนะขอบอก
น้องก้ามตัดได้16อันแค่นี้ก็พอ
เดี๋ยวไปตัดที่เหลือให้ละกัน
16อันก็ได้ประมาณ64อันพอดีอ่ะ16อัน น้ำรั่ว ขอดาบพี่กาย
เอาสติ๊กมาหน่อยนะ ฮะ
ครับสติ๊กใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร
ขอครับทอดแป๊บ เอาเฮ้ยทานไหม
เดี๋ยวก็ยังคัดเนี่ยเราจะคราฟอยู่ ได้4 อันนะ ใช้กัน
เอามา2อัน
ไม่มันต้องเอาไปคนละ8ไม่ใช่เหรอ
พี่กายไปทำชาโคดิ มีพี่กายไปตัดไม้สำเร็จรูป
ถ้าเป็นทอสถึงเนี่ยทอสถึงหน้าเชฟ ทอสถึงหน้าเชฟ
พี่กายไปทำชาโคดิปะ
ฮะ
ชาโค
เดี๋ยวไปมืดแป๊บนึง
ระหว่างเลย
ชาโค ทำไงอ่ะ
ฮะ
ทำแล้วกันเดี๋ยวก้ามาทำหน่อย เดี๋ยวก็จะออก